รางวัลใหญ่บนตู้เย็น โอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีอยู่น้อยนิด จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายคนมักจะลืมตรวจเช็คเบอร์ทิ้งไว้อยู่อย่างนั้น เหมือนอย่างสตรีรายนี้ ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย ที่ซื้อลอตเตอรี่ตามอารมณ์พอใจและมักจะนำมาซ่อนรวมๆกัน แปะแม่เหล็กติดไว้บนหน้าตู้เย็นห้องครัว สาวเจ้าแห่งเมืองเอสเวิร์ธเล่าว่า ดิฉันและสมาชิกครอบครัวนานๆทีซื้อหวยสักที และเป็นนิสัยประจำว่าพอซื้อมาแล้ว ก็จะรอให้มันได้หลายๆใบแล้วค่อยตรวจทีเดียว เหมือนกับกรณีครั้งนี้ที่หวยถูกเป๊ะ ทิ้งไว้บนหน้าตู้เย็นเป็นเวลาเกือบ6 เดือน ปรากฏว่าครั้งนี้พอนำมาตรวจ ก็ต้องช็อกไปเลย เพราะมีรางวัลใหญ่ซุกไว้ เป็นหวยเมกะแจ็คพอต งวดวันที่ 28 เมษายน คิดเป็นเงินจำนวนรางวัล 142,325 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 4.55 ล้านบาท เรียกว่าเปรมไปเลยเจ้าค่ะ และคิดไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเอาเงินไปสร้างสระว่ายน้ำในสวนบ้าน ระยะหลังๆอากาศมันร้อนเป็นพิเศษ และลอยแช่ให้ฟินไปเลย ที่มาฮัตสึเนะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลใหญ่ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ขอให้ทุกท่านมีความสุข และสุขภาพแข็งแรง ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์